ที่ 5 เคาะหัวนะจ๊ะ
โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ตั้งอยู่เลขที่ 109 หมู่ 11 ตำบลม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลพบุรีเขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 12 คน เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ทั้งการทวีคูณความรุนแรงทุกระยะ ทำให้มีผลกระทบด้านเศรษฐกิจและด้านอื่นๆ ของประเทศ ที่เห็นได้ชัดเจนคือการที่ประชาชนบางส่วนต้องหยุดงาน บางกิจการต้องปิดตัวลง มีผลกระทบต่อการว่าจ้างและการว่างงาน จึงทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว วิตกกังวล ผู้ปกครองบางส่วนขาดความมั่นใจในการส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนแบบออนไซต์ตามปกติ นักเรียนบางส่วนเลือกเรียนแบบออนดีมานด์ จึงเกิดความเหลื่อมล้ำทางความรู้ที่นักเรียนจะได้รับ ทางโรงเรียนจึงเห็นความสำคัญของการพัฒนาความรู้ของนักเรียนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเลือกเรียนที่ใด การศึกษาสามารถเรียนได้ทุกที่ ทางโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ จึงได้จัดกิจกรรมการพัฒนาสมรรถนะการอ่าน การเขียน ระดับชั้นประถมศึกษา ว่าที่ร้อยตรีหญิง Sukanya nakkaeo ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้จัดทำนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาด้านการอ่าน มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ที่ 1 การเรียนรู้พยัญชนะ เพื่อให้นักเรียนรู้จักพยัญชนะและออกเสียงพยัญชนะได้อย่างถูกต้อง โดยมีวิธีดังต่อไปนี้
กอไก่
ขั้นที่ 2 การเรียนรู้สระ เพื่อให้นักเรียนรู้จักเข้าใจสระ และมีทักษะการใช้สระในภาษาไทย โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ ขั้นที่ 3 การเรียนรู้คำประสม เพื่อให้นักเรียนรู้จักขั้นตอนการแจกลูก และสามารถสะกดคำได้อย่างถูกต้อง โดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นที่ 4 การเรียนรู้ประสมคำตามมาตราตัวสะกด เพื่อให้นักเรียนรู้และเข้าใจมาตราตัวสะกด ตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา สามารถบอกมาตราตัวสะกดของแต่ละคำได้อย่างถูกต้อง โดยมีวิธีการดังนี้ จากนวัตกรรมที่กล่าวมาข้างต้น จึงเกิดกิจกรรมการพัฒนาสมรรถนะการอ่าน การเขียน ระดับชั้นประถมศึกษา กิจกรรมที่ 1 พี่อาสาพาน้องอ่าน เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนทุกคนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ได้อ่านคำพื้นฐานในช่วงเวลาหลังเลิกกิจกรรมตอนเช้าในแต่ละวัน โดยใช้เวลาประมาณ 5 นาที กิจกรรมที่ 2 ฟังลูกหลานอ่านหนังสือ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนที่อ่าน เขียน คิดไม่คล่อง นำหนังสือที่ตนเองสนใจหรือใบงานไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังที่บ้าน
น้ำในลำคลองใสสะอาด ขี้เถ้าอยู่ในเตาไฟ เจ้าด่างนั่งเฝ้าเล้าไก่ เด็กๆเข้าแถวเป็นระเบียบ เสื้อสีส้มวาง
กิจกรรมที่ 3 ขับขานเสียงตามสาย เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยให้กลุ่มพี่อาสาอ่านบทความ นิทาน หรือหนังสือประเภทต่างๆ ที่เป็นความรู้ นำมาอ่านให้น้องๆในโรงเรียนได้ฟังในช่วงเวลาพักกลางวัน
จิ๋วเป็นน้องคนสุดท้องในครอบครัวของจระเข้ช่างทาสี จิ๋วกินข้าวจานเล็กนิดเดียว และนอนบนเตียงเล็กนิดเดียว คืนนี้จิ๋วนอนไม่หลับ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่จิ๋วได้เป็นช่างทาสี
กิจกรรมที่ 4 หลากหลายภาษาวันละคำ เป็นกิจกรรมที่กลุ่มพี่อาสานำเสนอภาษาไทยวันละคำหน้าเสาธง กิจกรรมที่ 5 นำสู่การอ่านวันละนิดพิชิตแต้ม เป็นกิจกรรมที่นักเรียนทุกคนได้อ่านหนังสือที่นักเรียนเลือกกับคุณครูท่านใดท่านหนึ่งในโรงเรียน และเมื่ออ่านจบก็ให้คุณครูนั้นลงลายมือชื่อ เพื่อเป็นการสะสมแต้มรักการอ่าน ทางโรงเรียนขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
อาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่